ใหม่สูงใหม่สูงปีพี่น้องๆเขาไต่กอเขาตั้งสิ่งค่ะเขามาเห็นเด็กไต่จำกันตอนหาสิบหายอค่ะกาอาปอดป้าแพทหนึ่งค่ะเนาะสิ่งออกมันเดวยวคือหนึ่งค่ะเขามาเรียบเพนกอดจำกันได้ไรค่ะกาอาปอดป้าแพทย์กาบกาอาปอดป้าแพทย์กับกาอาปอดป้าแพย์จำกับกาอาปอดป้าแพทย์จำนากับ กาปอดปาแพทย์จำใจกาบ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 ขาปอดปลาแพทย์ขาปอดปลาพทย์ขาปอดปาแพทย์จขาปอดปลาแพทย์ครนาขาปอดปลาแพทย์จำใคขาบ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 าบงาปอดปาแพทย์งาปอดปาแพทย์งา งาปอปาแพสํานางาปอดปลาแพะสํางางาปปลาเพสจำใจงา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 จาปอดปลาแพจับจาปปาแพะจ้าจาปอดปลาแพะจำจาจาปอดปลาแพสํานาจับจาปอดปาแพะจำใจจจับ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 สาปาแพะซา สาปอป่าแพะซาสาปอปาแพะจำซาบสาปอปาพะจำนาซาบสาปอดปาแพะจำใจซาบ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 หยาปอดป่าแพหยาบหยาปอาแพยกหยาบหยาปอปาพยกจำหยาบหยาปอป่าแจำนาหยาบหยาปอดป่าแจำใจหยา ญาบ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 ตาปอดปาเภตาตาปอดปาภยตาตาปอปาภยกรมตาตาปอดปาเภสัมนาตาตาปอดปาเภสัมใจตาบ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 ตาปอดปาเภทตาาปอปาภยตาตาปอดปาภยกรมตาตาปอดปาเภสัมนาตา ทาปอดปาแพ็จำใจทาบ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 นาปอดปาแพ็นับนาปอดปลายพะหนับนาปอดปลาแพะจำนับนาปอดปลาแพะจำนานับนาปอดปาแพะจำใจนับนับนาบนาบนับป่าปอดปลาแพ็ดปับป่าปอดปลาแพะปับป่าปอดปลาแพะจำปับ ปาปอดปาแพทจำนาปาปาปอดปาแพทยจำใจป้าป้าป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 าผ่าปอดปาแพทภาพผ่าปอดปาแพย์ผาผ่าปอดปาแพทยสมภาพผ่าปอดปาแพทจำนาภาพผ่าปอดปาแพทจำใจภาพผาผภาผาผาผา มาปอดปลาแพนมามาปอดปลาแพงมามาปอดปลาแพ้จำมามาปอดปลาแพ้จำน้ำมามาปอดปลาแพ้จำใดมาบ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 ย่าปอดปลาแพยาอย่าปอดปลาแพยากย่าอย่าปอดปลาแพ้จำยาบย่าปอดปลาแพ้จำน้ายาบอย่าปอดปลาแพ้จำใดยาบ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  ลาปอดปาแพดลาปลาปอดปาแพยกลาบลาปอดปาแพะสำรับลาปอดปาแพะสำนาลาบลาปอดปาแพะสำใจลาบล no าปลาปลาบลาปลาบว่าปอดปาแพ็ดว่าว่าปอดปาแพยกว่าว่าปอดปาแพะสำรับว่าปอดปาแพะสำนาว่าว่าปอดปาแพะสำใจว่า วาบวับับวับวับหาปัดบาทับหาปัดปาแพยะฮับหาปัดปาพยะจำาบหาปัดบาดพยะจำนาหาบฮาปัดปาแพยะจำใดหาบฮาบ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 อาปัดปแพอับอาปัดปพยะอาบอาปัดบพยจำอับอาปัดปาแพยจำนาอับอาปัดปาพยะจำใดอับ อาบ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 โอเคไม่สูงค่ะไม่สูงปีๆน้องๆเ,เขาได้ก็เ,าเขาต้องเสี่ยงค่ะ